ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับเดี๋ยววันนี้มานะพบกันนะวันนี้ดึกหน่อยนะครับวันนี้ก็มา ตอนนี้เวลาประมาณนะ4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มโดยประมาณนะครับนะก็ส่งพระให้ท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ว่างๆเดี๋ยวมา แกะลุ้นพระกันดีกว่านะครับเหลือว่าง1ลุ้นสุดท้ายพอดีนะสำหรับเหรียญรุ่นรวยตลอดหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะหลังจากที่ผมได้มา รายการลุ้นจำนวน1ลัง มีคนจองหมดเกลี้ยงนะและผมก็สั่งมาอีกจำนวน10ลุ้นเพื่อที่ว่าจะมาแกะ เป็นตัวอย่างนะแกะรีวิวให้ทุกท่านชมนะมีคนขอไปแล้ว9ลุ้นนะจริงๆอ่ะ เหรียญเนี้ยนะรุ่นเนี้ยก็มีคนขอแต่ผมไม่ให้ใครนะเพราะว่าผมบอกว่า ผมจะขอแกะนะลง YouTube ก่อนเพราะว่ายังไม่มีพระให้หลายท่านดูเลยนะครับเดี๋ยวจะมาชี้จุดนะว่า เนื้อพระเนี่ยนะดูยังไงบางท่าน ที่ดูเนื้อไม่ชำนาญในการดูเนื้อเขาจะมีการต่อโค้ดนะเพื่อบอกเนื้อด้วยนะฮะอันนี้คือใบรายการเนี่ยให้ดูก่อนนะ นี่คือใบรายการเขาจะมี19 เนื้อนะ19 รายการตามนี้นะครับแล้วก็เขาจะมีต่อโค้ดมา เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างก่อน นี่นะฮะ อันนี้คือลูกศรที่เขาชี้นะเป็นจุดต่อโค้ดเพื่อบอกเนื้อนะ ตามที่ท่านดูเลยนะครับ ลูกศรชี้ตรงไหน นะต่อโค้ดตรงนั้นคือเนื้อตามที่เขาเขียนไปเลย นะอย่างเนื้อเงินนะจะต่อโค้ดตรงนี้ตรงกลางนี้นะเห็นไหมแล้วก็ทองแดงรมดำทองแดงผิวไฟทองแดงเถื่อนก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ เนื้อก็จะดูง่ายๆนะถ้าเนื้อเงินก็ออกขาวเงานะขาวออกขาวๆนะทองแดงรมดำรมดำผิวไฟทองแดงเถื่อนนะก็ออกทองแดงน่าจะรู้กันนะ นวะก็ขยับมานิดนึงนวะหน้ากากทองนะ นี่นะทองแดงผิวรุ้งหน้ากากทองแดงผิวรุ้ง เงินหน้าทองก็มาต่อโค้ดตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ลูกค้าดูเอานะ ดูจุดต่อโค้ดเอานะครับเงินลงยาแดงก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ฝาบาทยาแดงนะลงยาน้ำเงินชนวนรุ้งก็ต่อโค้ดประมาณนี้ตรงนี้ นวะพายเงินซาตินก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นะถ้าเหรียญแจกทานเขาจะต่อตรงนี้นะครับนวะเถื่อนผิวรุ้งต่อโค้ดตรงนี้นะฮะตามนี้เลยนะฮะนี่คือนั่นนะอ่ะโอเคนะลำดับถัดไปเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะวันนี้ก็มาดึกนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตลุ้นของดีของแรงให้ท่านชมเลย เขาจะมี ลายเซ็นปั๊มมาของ ผู้จัดสร้างนะคุณครูรักวลานะครับ ก็อาจจะมีปั๊มด้านหน้าหรือปั๊มด้านหลังนะก็แล้วแต่เขาจะปั๊มมานะครับอ่ะนะครับ หนึ่งซีนเดิมๆนะครับมาลุ้นกันตอนนี้ในกลุ่มก็ลุ้นละพันนะมีแนวโน้มว่า หุ้นจะขึ้นไวซะด้วยนะมีแนวโน้มว่าอย่างนั้นนะ องค์นี้อาจจะไม่ได้ให้ใครนะฮะอาจจะเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้พระกระแสดีมาก <laughs> นะดีวันดีคืนนะหุ้นขึ้นไวเหลือเกินนะผมจะเอาไว้ลุ้นบ้างอ้าวเหรียญอยู่ไหนโอ้โหเหรียญนะหลวงพ่อผมนะ นี่นะ เนี่ย ต่อโค้ดเป็นยันนะนะครับ เอ๊ะตรงนี้ เอ๊ะลูกค้า เนื้อนวะครับนวะผิวลุ้งนะลูกค้าเห็นไหมใช่ไหมนี่นะ ดูตามรายการเขาบอกเลยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมจุดต่อโค้ดเห็นไหม นะครับ เอ๊ะใช่ไหมลูกค้าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะ อ๋อนี่โค้ดผมดูผิดนะ โค้ดตอกตรงนี้ครับนี่ผมดูผิดผมนึกว่า ยันนะตัวนี้เป็นโค้ดไม่ใช่นะฮะ นี่ต่อโค้ดตรงนี้ครับ ดูใหม่นะลูกค้านะดูใหม่นะฮะต่อโค้ดตรงนี้นะฮะ ดูอีกทีครับดูอีกที เป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะฮะแป๊บนึงนะ อ๋อเป็นทองแดงผิวรุ้งครับลูกค้านะโอ้ยตีใจหมดนะนี่วิธีการดูครับนี่ต่อโค้ดตรงนี้เห็นไหม ทองแดงผิวรุ้ง เงินหน้าทองนะ ทองแดงผิวรุ้งอ๋อเป็นทองแดงผิวรุ้งลูกค้าครับ นะโอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะถึงไม่ใช่นวะโลหะนะถึงไม่ใช่นวะโลหะแต่ว่ารายการนี้ได้ลุ้นทองคำครับนะนี่คือเนื้อทองแดงครับ ลุ้นทองคำครับเลข597นะถ้าลอตเตอรี่งวดนี้นะงวดวันที่1กันยายนนี้เลขท้ายเขาออก597นี่ผมจะได้ทองคำนะ ท่านไหนที่ดูอยู่นะ เลขท้าย3ตัวเลขท้าย4ตัวของท่านหากตรงกับลอตเตอรี่งวดวันที่1กันยายนนี้หรือ10ถ้าวันที่1ไม่ตรงก็ไปลุ้น10 16เนี่ยนะ ก็ถัดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะออกหมดนะฮะรายการที่ได้ลุ้นทองคำก็มีเนื้อ ทองแดงเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นทองแดงรมดำทองแดง ผิวรุ้งทองแดงเถื่อนทองแดงผิวไฟนะได้หมดขอแค่เป็นทองแดงนะเลยทำให้เนื้อทองแดงของเหรียญรุ่นนี้มีราคาเช่าหาที่สูงนะทองแดงเนี่ยในกลุ่มนะเหรียญละพันนะครับนะบอกไว้ก่อนนะฮะผมเอาไปลุ้นทองคำนะเหรียญนี้ยังไม่ให้ใครนะฮะ เดี๋ยวขอไปลุ้นทองคำก่อนนะเผื่อได้ทองคำนะฮะ ทองแดงผิวรุ้งลูกค้า เงินหน้าทองนะหมายความว่า นี่ ทองแดงผิวรุ้ง นะ คือรายการเนี้ยนะ ต่อโค้ดตรงเนี้ยจะมีเงินหน้าทองคำด้วยนะครับแล้วก็ทองแดงผิวรุ้งนะแสดงว่า นะมันคนละรายการนะนี่ รายการเนื้อเงินหน้ากากทองคำก็ต่อโค้ดตรงนี้เช่นกันทองแดงผิวรุ้งก็ต่อโค้ดตรงนี้เช่นกันลูกค้าดูตามนี้เลยนะ ดูสเต็ปการต่อโค้ดนะฮะนี่คือการบอกเนื้อนะฮะ ผมก็หลงดีใจหมดนะนึกว่าเนื้อนวะโลหะมันก็เหมือนด้วยนะ นวะโลหะผิวรุ้งตกใจหมดเลยนะลูกค้าเมื่อสักครู่นี้เนาะ นะนี่คือหลักการดูเนื้อนะฮะคร่าวๆนะฮะ สวยๆเลยนะครับ วันนี้มาดึกนิดนึงนะประมาณ 4 ทุ่มนะครับก็กลัวว่าจะไม่ได้ลงรีวิวท่านชมนะก็เดี๋ยว ส่องความสวยกันสักหน่อยนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะเหล็กไหลนะเหล็กไหลหลวงปู่อิ่มหมดแล้วนะฮะ หลายท่านสอบถามมาเข้ามาเยอะเลยนะฮะ เหล็กไหลหลวงปู่อิ่มหมดนะครับหมดนะขออภัยด้วยนะทุกท่านนะ ครับ โอ้ย ดูเส้นสายลูกค้า ผมเก็บได้ยาวๆเลยเนี่ยรุ่นนี้เนี่ย เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับ ดูฮะ นะ เก็บลืมแล้วนี่เก็บยาวเลย สวยมากนะ รอลุ้นทองคำดีกว่าฮะ เลข597นะผม ตีใจหมดดูว่าในนวะนะเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยเห็นไหมเขาต่อโค้ดสมนี่ ย่อมาจากโคสะปัญโยนะ ย่อมาจากสุริยันโคสะปัญโยก็ต่อโค้ดเป็นสม สอเสือคอระฆังนั่นแหละนะเป็นตราประจำหลวงพ่อนะ จะว่าเป็นลายเซ็นก็ใช่นะฮะ เลข597นะถ้าออกเลขนี้นะผมโอ้โหเอาทองคำไปเลย แต่ว่าเหรียญสวยมากลูกค้าดู นะครับบอกได้คำเดียวนะ ใครที่ได้ราคาแบ่งปันจากผมไปนะท่านเก็บไว้เก็บไว้เก็บยาวๆเลยนะฮะ สวยๆครับ วันนี้ก็มาส่องเหรียญแท้ท่านชมนะ หากภาพไม่คมชัดไม่สวยงามนะขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ นะมันก็กลางค่ำกลางคืนนะเนาะ รีวิวก็ได้ประมาณนี้นะครับนะ ดีใจหมดนะนึกว่าได้นวะที่ไหนได้ ทองแดงผิวรุ้ง <laughs> นะเมื่อสักครู่นี้ร้องลั่นบ้านเลยผมนะ นึกว่าได้นวะนะ นี่แหละ การลุ้นพระมันก็ตื่นเต้นอย่างเงี้ยมีความสุขดีนะ ลุ้นได้ตื่นเต้นดีฮะนี่ สวยๆนะครับได้ส่องพระก็มีความสุขแล้วบางที ได้ลุ้นนะผมถึงชอบพระรายการลุ้นตื่นเต้นดีลูกค้า นะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าตัวนะตัวนี้เป็นโค้ดเลย ผมก็ลืมดูว่าเขาต่อโค้ดอันนี้นะฮะ นะครับ โอเคนะรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะสำหรับเหรียญ หันข้างรุ่นแรกรุ่นรวยตลอดนะหลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะรายละเอียดก็มีประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาแกะแล้วก็นำพระมารีวิวให้ท่านชมนะก็มีโค้ดตัวเดียวนะเขาตอกตัวเดียว นะครับมีโค้ดตัวเดียวนะและส่วนโค้ดนั้นก็เป็นการตอก หลายๆจุดนะเป็นการตอกตามนี้เลยนะ ก็ให้ท่านดูเหรียญแท้แล้วก็สเต็ปการตอกโค้ดนะครับหากมีการผิดเพี้ยนไปนอกจากนี้นะท่านก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอนาคตอาจจะไม่ใช่เหรียญแท้ นะก็ให้ท่านดูเหรียญแท้แล้วก็รีวิวจุด สังเกตการตอกโค้ดนะตามนี้เลยนะลูกค้านะอ่ะให้ดูกัน ชัดๆอีกทีนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคนะครับนะครับ เท่านี้เนาะคุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับนะโอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวสักครู่ผมมีเหรียญรุ่นนี้มาให้ชม เดี๋ยวผมให้ชมแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับเป็นเหรียญคงกระพันนะฮะของหลวงปู่สมานสุธรรมโมที่พักสงฆ์เขายางหักนะครับเปิดไว้ที่ลุ้นละ400 บาทจัดส่งฟรีท่านไหนรับ3ลุ้น 1,100 บาทจัดส่งฟรีนะพระมาถึงผมแล้วนะครับ อาจจะลง YouTube วันนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้นะฮะคิดว่าโดยประมาณนะท่านไหนจะสั่งจองก็แจ้งเข้ามานะเห็นเขาประมูลกันใน TikTok แล้วโหใจหายแวบเลยดู นะเงินหน้ากากทองคำประมูลกันจบ 4,800 เห็นนะสวยมากนะลูกค้าดู อันนี้เนื้ออะไรฮะ ทองแดงหรือเปล่าหรือนวะนี่ไหม น่าจะเป็นนวะนะประมูลแพงขนาดนี้นะจบกัน 2,500 ครับดูฮะดู เขาประมูลกันจบล่าสุดผมเพิ่งไปดูมานี่สวยมากเลยดู อันนี้รายการนี้เนื้ออะไรไม่รู้นะ ชนวนหรือเปล่าชนวนลงยาแดงหน้ากากเงินแล้วมั้ง เนี่ยประมูลกันจบ 1,300 นะลูกค้าเห็นไหม เนี่ยนะฮะสวยมากนะครับดู อันนี้น่าจะเป็นอัลปาก้าซาตินไหมฮะ เนื้ออะไร ไม่เงินซาตินก็อัลปาก้าซาตินอุ้ยจบกัน 5,700 5,800 นะนี่สำหรับเนื้อเงินซาตินนะลูกค้านี่เห็นไหม ดูเหรียญครับนี่เหรียญแช่น้ำมนต์นะ <laughs> สวยมากเลยนะครับหลวงปู่สมานนะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ โอ้โหต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะการันตีคุณภาพโดยคุณป๋องสุพรรณนะป๋องสุพรรณการันตีนะครับ ACI นะการันตีคุณภาพมาตรฐานวัตถุมงคลนี่ลูกค้าดูนี่ ผมจะให้ดู นี่คือพระที่การันตีมาตรฐานโดย ACI นะ ACI นั้นนะประกอบด้วย เซียนพระชื่อดังผู้ทรงคุณวุฒิที่เขาตรวจสอบวัตถุมงคลมาตรฐานในการจัดสร้างนะใน ACI นั้นประกอบด้วยนะครับ นี่นะครับนะสถาบันตรวจสอบวัตถุมงคลนะครับ หรือว่า ACI นะ เนี่ยเป็นสถาบันที่ตรวจสอบและ ออกบัตรการันตีวัตถุมงคลในเมืองไทยนะทั้งพระเก่าพระใหม่นะฮะ พระที่ผ่านสถาบันตรวจสอบสถาบันรับรองคุณภาพนั้นก็จะมีคุณภาพมีมาตรฐานในการจัดสร้าง มาตรฐานในการต่อโค้ดจำนวนการจัดสร้างชัดเจนนะมีการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานนะของวัสดุที่นำมามีพิธีปลุกเสกชัดเจนอะไรเงี้ยนะมีการรับรองจากสถาบันการันตีคุณภาพนะครับก็จะมีคุณบอยท่าพระจันทร์นะฮะคุณป๋องสุพรรณนะเฮียอ้าสุพรรณ แล้วก็คุณนิวเมืองชนนะซึ่งเป็น หลายๆท่านนะก็เป็นเซียนพระชื่อดังนะที่อยู่ในสถาบันนี้นะสถาบัน ACI นี้นะตรวจสอบวัตถุมงคลนะครับก็จะทำให้วัตถุมงคลนั้นมีคุณภาพนะฝากไว้ด้วยสำหรับเหรียญรุ่นคงกระพันนะของหลวงปู่สมานสุธรรมโมที่วัดสงเขายางหักจังหวัดราชบุรีนะลุ้นละ400 บาทจัดส่งฟรีท่านไหนรับ3ลุ้น 1,100 บาทจัดส่งฟรีนะมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ